สวัสดีทุกท่านเดี๋ยวเราก็จะมา ขึ้น ตรงนี้นะทุกท่านเมื่อกี้ผมก็ไล่สายแล้วนะทุกท่าน ไล่ดูสายว่าอันไหนจะเป็น L อันไหนเป็น N อันไหนเป็นนิวตันอันไหนเป็นลาย นะ อ่ะตอนนี้รู้แล้วนะทุกท่านเมื่อกี้ไล่สายพอดีว่าผมพันไว้อยู่เอาเทป เทปดำพันไว้อยู่นะทุกท่าน อันไหนนิวตันอันไหนลาย ต้องต้องต้องแยกสายนะพี่น้องเพราะว่าการไฟฟ้ามาเนี่ยเขาจะถามนะว่าอันไหนลายอันไหนนิวตัน ถ้าเขาตอบผิดขึ้นมาเนี่ยเราต้องได้ย้ายที่กล่องไฟอีกทีนะ เออ อ่ะ เดี๋ยวผมจะขึ้น ติดนะ สายไฟกับบ้านนะทุกท่านกับ ชุดแหลกด้านบนนะ เอาอลูมิเนียมกลมอลูมิเนียมกลม ขึ้นทางไหน ขึ้นทางไหน หาทางขึ้นไม่ได้
ตาระวังหัวโดนไอ้นั่นนะ
จริงๆมันต้องขยับมานี่อีกนะ มันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ มาขยับมาอีกหน่อยนึง ขยับไปอีกนู่นๆ เออนี่แหละ พอละ อืม ฮะทำไมมันโยกเยกแบบนั้น
ไอ้เจ้าต้องเลื่อนอันนี้ไป คือลองนี่
โอเคได้อยู่ ถือนะ อ้อ สายไฟเนี่ยเราจะทำตึงไม่ได้นะพี่น้องเอ้ย ต้องหย่อน นะเผื่อรถวิ่งผ่านจะได้ ยกได้นะทุกท่าน เผื่อในอนาคตแบบมีรถแมคโครเข้ามา มันจะยกสายไฟได้
ตาตัดทิ้งไปทีแล้ว
นี่ประมาณนี้เนาะ ตึงเกินก็ไม่ดี พอดีหรือเปล่าเท่านี้นะ
ไม่รู้แหละค่อยไม่ใช่การไฟฟ้าคุยกันเรื่อง
อ่ะ เออเอาดีมากคำตอบ
ต้องทดสอบในการยกต้น
เออ
ดีอีกนะ
หืม ตึงพอดบ่
ไม่ไม่ให้มันตึงกว่านี้เหรอ หรือว่าพอด
พอีดีแล้ว เอาไว้ขึงเวลารถวิ่งผ่านด้วย อืม มาสายนั้นมา มันจะโยงเข้าบ้าน โอเค เอาอันนั้นมา ไอ้ท่อเฟกท่ออ่อนๆนะยาวๆนะ ท่อสีเหลืองๆนะอ่อนๆงอๆได้นะ เป็นม้วนอยู่นะ เออนั่นแหละ เอาที่ตัดมันมาด้วย หาที่ตัดมาด้วย
มาก็จะมองเอา
งั้นเก็บไว้
เก็บแล้วครับ
อ่ะเก็บเลย
ลมแรง
ตายลงตัวมาบืนมา
ขั้นตอนนี้เราพยายามจะ ไม่ให้สายไฟเนี่ยมันไปสัมผัสกับเหล็กนะทุกท่าน
ต้นไปเนี่ยใครใครทำอะไร
มันเอาเข้ายากเนาะ สายไฟมันเอาเข้ายากเหลือเกินเออเอาเอาอีกนะ เอาท่อเฟกมาอีก
เขาไปจองให้ใจคนละ
มันเอาเข้าไม่ได้นะท่าน ต้องแยกสายกันไป ไปจับบันไดข้างในดึงอันนี้สิ อ่าดึงไปเลย อ่าดึง เดี๋ยว เอาให้มันไอ้นี้กัน อ่ะไปดึง โอเค สวยหรือเปล่าทางนี้ ได้อยู่เนาะหรือว่าจะเอาขึ้นข้างบนนี้วะ ได้อยู่แหละ เอาเอา เอออยู่นี่นี่หว่า โอเค เอา ของไป อืม สวย โอเคครับทุกท่าน ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ